สวัสดีพี่ๆนะนะและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมช่างเมืองสยามนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมก็มาเช็คแอร์นะครับแอร์ Haier นะครับ ครับผมอาการก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือ อ่าขึ้นเบรกเกอร์นะครับ on breaker circuit นะครับ แอร์ก็เหมือนทำงานปกตินะครับ แต่ว่าพัดลมตัวข้างในนะครับ จะหมุนตลอดนะครับ นี่นะครับ จะหมุนนะครับ ดูสังเกตดู หน้ากากแอร์นะครับ ไม่มีตัวเลขขึ้นนะครับ แต่ว่าแอร์ยังทำงานนะครับ ทำงานได้เฉพาะตัวข้างในนะครับ เวลาเปิดรีโมทนะครับ ขึ้นตัวเลขแล้วนะครับ สังเกตด้วยดูมุมด้านขวามือนะครับ จะมีตัวเลขขึ้นนะครับ แล้วแอร์ก็ทำงานนะครับ ถ้าเปิดไปก็จะมีความเย็นนะครับ ปกตินะครับ เวลาเราลดอุณหภูมินะครับ เออลดลด ความแรงของลมนะครับ สังเกตดูพัดลมจะลมของตัวแอร์นะครับ จะไม่เบาตาม ที่เรากำหนดนะครับ มันจะแรงอยู่ตลอดนะครับ คือควบควบคุมความแรงของพัดลมไม่ได้นะครับ แต่ว่าแอร์ยังเย็นปกตินะครับ กดอะไรได้หมดนะครับ เหมือนแอร์ปกตินะครับ แต่ว่าควบคุมพัดลมไม่ได้นะครับ เวลาเรากดลด ต่ำสุดก็ ไม่ยอมลดให้นะครับ เดี๋ยวลองปิดแอร์นะครับ ดูสังเกตหน้าจอหน้ากากแอร์ด้านขวามือนะครับ ไฟดับไปแล้วนะครับ แต่ว่า ตัวแอร์ยังทำงานอยู่นะครับ มีลมออกมาอยู่นะครับ บานสวิงไม่พับขึ้นนะครับ เปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวลองไปดูข้างนอกกันครับ ข้างนอกนะครับก็ดู ปกติดีนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ สายกาวก็ใส่ไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเช็คไฟ ว่าลงกาวหรือเปล่านะครับ ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ที่เช็คแลมนะครับ ไม่มีไฟขึ้นครับ แสดงว่าลงกาวใช้ได้นะครับ ตอนนี้เรา ได้บอร์ดมาแล้วนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วครับ ที่ถือนี่คือบอร์ดเก่านะครับ ทำงานครับ เปิดใช้ได้นะครับ นี่คือบอร์ดใหม่นะครับ ตัวที่ข้างในนะครับ ตอนนี้คือปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูพัดลมข้างในนะครับ ว่ามันทำงานหรือเปล่านะครับ นะครับ พัดลมยัง เริ่มเบาแล้วนะครับ นะครับ หยุดแล้วนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนบอร์ดใหม่นะครับ อาการแบบนี้คือเปลี่ยนบอร์ดใหม่เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ